สวัสดีค่ะ ร้านลูกไม้ไทยค่ะ มีเสื้อลูกไม้มาลงใหม่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นลูกไม้ใยบวบปักเลื่อมค่ะ ลายมาใหม่ล่าสุดเลย ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นคอกลมนะคะ ระบายลูกไม้ตรงคอค่ะ แขนตรงยาว5ส่วนค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ไหล่ยกนะคะ รุ่นนี้เป็นทรงเข้ารูปค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นซิปค่ะ รูดจากด้านล่างขึ้นมานะคะ สะดวกในการใส่ค่ะ ค่ะมาทั้งหมด 11 สีด้วยกันค่ะ สวยทุกสีเลยนะคะ สีแรกเป็นสีนูดค่ะ สีขาว สีกลีบบัว สีชมพูค่ะ สีส้ม สีเขียว สีโอรสค่ะ สีฟ้าคราม สีดำค่ะ สีเหลืองทอง แล้วก็สีแดงนะคะ นี่ค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะ เรียบหรูมากๆเลยค่ะ ใส่งานบวชงานแต่งนะคะ ค่ะ รุ่นนี้ขายอยู่ 1,590 บาทค่ะ ลด 10% เหลือ 1,430 บาทนะคะ ช่องทางในการเลือกดูค่ะ ช่องทางแรกเข้าไปใน Facebook พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมนะคะ ช่องทางที่ 2 เข้าไปใน YouTube ค่ะ พิมพ์ร้านลูกไม้ไทยจันทร์ทับทิมเข้าไปได้เลยค่ะ ใน YouTube นะคะจะมีทั้งแบบเสื้อชุดเดรสแล้วก็ผ้าถุงค่ะ ช่องทางที่ 3 เป็นไลน์ส่วนตัวของแม่ค้าค่ะ พิมพ์เบอร์มือถือ 0819739455 add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ อาทิตย์หน้าแบบใหม่เข้ามาเพิ่มเติมฝากกดติดตามรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ